ปู่จะยังไม่ลงมอน
มันจะลงแล้วมันยัง
เดี๋ยวตกเขาไม่รู้เรื่องนะ
อุ้ยมันมีสองทาง น่าจะลงทางนี้นะ เสียงอะไรอ่ะ มันเสียงอะไรอ่ะ
จิ้งหรีด
นี่มันมีเรื่องสบายกับ ลำเคยชอบเล่นนี่
ค่อยๆลง เกาะหินจับหินด้วยฝั่งนั้นอ่ะ หินฝั่งนั้นอ่ะ จับ เออ
นี่เขาทำก้อนหินจากอะไรเนี่ย
ก็หินมันเป็นภูเขา ทางนั้นลงไม่ได้ ต้องลงทางนี้ ลงไป
ไปทางไหนทางนี้เหรอ
ทางนี้แหละ
ฝั่งไหน ฝั่งนี้เหรอ
ไปทางไหนต่ออะ
นั่นดี หมายว่าสองทางนี้น่าจะเหมือนกันนั่นแหละ แต่แค่ไม่เหมือนกัน
โอ้ย adventure มากเลย มัน adventure มาก
โอ้โหเราไปทางไหนต่อ
อ๋อ นั่นไงมีเชือก มีเชือกหม่อนลงทางนู้น
ลงทางนี้เหรอ
แต่ว่าเราต้องลงทางนี้ก่อนหรือเปล่า
น่าจะใช่ ไม่มีใครตามมา
ก็บอกแล้วให้รอปู่พล
ก็บอกแล้วว่าอะไร
ไหนเดินมาทางนี้
ไปทางนี้ก่อนเหรอ
ขึ้นอ๋อไม่ใช่หม่อน
ไปทางไหน
ทางนั้นหรือเปล่า